ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมือนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มมาอยู่ที่เอ่อ PTK แลนด์นะครับเออมือนี้ก็มาเบิ่งง่วงงามนะครับ เก่าแห้งๆเลยมันมักแห้งๆเออ เออมือนี้ก็มาอยู่ที่ PTK แลนด์นะครับ PTK แลนด์ตั้งอยู่ที่เอ่อ บ้านหนังวะ บ้านอะไรนะครับ อ่าบ้านหนุกนะครับ บ้านหนุกอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมาเลยนะครับห่างจากอำเภอบ้านขามประมาณสี่โลนะครับ อ่าห่างจากตัวอำเภอบ้านขามประมาณสี่โลอ่า เก่าตรงแผงคอมันกับตรงสะดือมันนั่นแหละเออเออวันนี้ก็มาอยู่ที่กับน้องซานต้านะครับซานต้าหรือแฟนต้า อ่าน้องซานต้านะครับเกิด เกิดตอนวันคริสต์มาสนะครับเกิดวันคริสต์มาสนะครับอ่าตัวนี้อายุก็ประมาณ วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จะครบ สิบ เดือนเต็มนะครับอ่าอันนี้ก็คือน้องซานต้านะครับเป็นลูกของ ที เจ เอฟ Smoking กัน หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ด นะครับเป็นลูกของ ที เจ เอฟ Smoking กัน หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ด นะครับอ่าซึ่งแม่ของเขาเป็นลูกของสติงเลสิบทับศูนย์นะครับ อ่าสวยมากนะครับสวยกระดูกใหญ่นะครับ อ่าตัวนี้นะครับเป็นลูก ที เจ เอฟ Smoking กัน หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ด แม่ของเขา บี บี สติงเลสิบทับศูนย์นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่ครับกระดูกใหญ่มากนะครับลูก Smoking กันนะครับ อัตลักษณ์เด่นของลูก Smoking กันก็คือกระดูกนะครับ อ่านะครับตัวนี้น้องซานต้านะครับ PTK ศูนย์ศูนย์สาม นะครับอ่ากระดูกใหญ่มากนะครับนะครับ เนื้อเนื้อหนังนี่โอ้โหหนาลึกกระดูกใหญ่นะครับเดี๋ยวให้ดูหน้านะครับเดี๋ยวให้ดูหน้านะครับอ่าใบหูสวยมากนะครับใบหูสวยหน้าตาสวยมากนะครับ เนี่ยครับ หน้าตานะครับดูแผ่นหลังนะครับโอ้โห ดูแผ่นหลังครับโอ้โหอายุ เก้าเดือนกว่าจะสิบเดือนครับเก้าเดือนกว่าดูแผ่นหลังครับโอ้โห อเมริกันบราห์มันเลือดร้อยนะครับดูตะหนอกนะครับตะหนอกเยี่ยมมากนะครับตะหนอกเยี่ยมมากตะหนอกตั้งสวยอ่าตามอุดมทัศนีของบราห์มันเพศเมียเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวให้ดูแผงคอนะครับนี่ แผงคอหนามากกระดูกใหญ่นะครับเดี๋ยวให้ดูให้ดูหน้าอกนะครับโอ้โห เกาเลยเกาไว้เลยเกาไว้เลยเออ ดูหน้าอกนะครับ เล็บเท้าจิกดีมากครับเนี่ยครับ กระดูกใหญ่นะครับกระดูกใหญ่มากนะครับ เออ เออ เนี่ยครับหน้าตานะครับดูตาครับโอ้โหสมบูรณ์มาก หน้าใหญ่นะครับดูปากครับ ปากจมูกดำสวยเลยนะครับเนี่ยครับดูแผงคอครับหนามากนะครับ อ่าสวยนะครับสวยมากเลยตัวนี้ ตัวเด่นของฟาร์มเลยนะครับตัวเด่นของ PTK แลนด์ เลยนะครับตัวเด่นของ PTK แลนด์ เลยนะครับตัวนี้ เฮ็ดคอมันเสร็จขึ้นนิดนึงเออเก่าเก่าตรงแผงคอมันนะ อ่าเนี่ยครับผม เนี่ยนะครับตัวนี้น้องซาน น้องซานต้านะครับน้องซานต้าเห็นไหมครับสวยไหมครับพี่น้อง อ่า สวยนะครับก็คือตัวนี้เป็นลูกของ สโมคกิ้งกันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดนะครับแม่ของเขาเป็นลูก บี บี สติงดีทับสิบทับศูนย์นะครับส่วนยายของเขาเป็นลูกวินเชสเตอร์แมกนัมเก้าเก้าทับสามนะครับอ่า ไล่สายเลือดได้เลยนะครับตัวนี้สายเลือดพันธุกรรมดีมากนะครับดูเฉพาะเนื้อตัวก็โอ้โหสุดยอดแล้วครับน้ำเชื้อพ่อของเขาก็คือสโมคกิ้งกันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดหาซื้อน้ำเชื้อไม่ได้แล้วนะครับถึงมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับน้ำเชื้อตัวนี้หมดแล้วครับ ทาง พี ที เค และน้ำเชื้อก็หมดแล้วนะครับไม่มีเหลือละ ถ้าท่านใดสนใจตัวนี้นะครับทาง พี ที เค แลนด์ไม่ได้เปิดราคาไว้นะครับ ทาง พี ที เค แลนด์ไม่ได้เปิดราคานะครับแต่ถ้าท่านใดชอบจริงๆก็ เจ็ดหลักนะครับ คิดอะไรนะครับ
ฮะ
คิดอะไร
ที่กันยุง
เออ
ยุงเยอะ
เออถ้าท่านใดสนใจตัวนี้จริงๆนะครับถ้าท่านใดสนใจตัวนี้จริงๆมาคุยกับ พี ที เค แลนด์ที่ฟาร์มเลยนะครับแต่ราคาเจ็ดหลักนะครับเจ็ดหลักเออ <laughs> ถ้าท่านใดต้องการเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์ม พี ที เค แลนด์นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านหนุกนะครับบ้านหนุกนะครับ อำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมานะครับผมอ่าก็มาได้นะครับ มาเยี่ยมชมได้มาพูดคุยกันได้นะครับถ้าท่านใดต้องการเบอร์โทรติดต่อก็เบอร์โทรติดต่อไหน <coughs> เดี๋ยวใครจะเข้ามาเยี่ยม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสี่เก้า
เก้าสี่เก้า
แปดหกสี่หก
แปดหกสี่หกนะครับอ่าอ่าเลือกจุงวนหน่อย จุงวนเลย จุงเลยจุงมาเลยลากมาเลย เนี่ยครับเออจุงไปจุงไป เออเนี่ยครับดูครับ ใหญ่มากนะครับ คนวัวไม่ใช่ตัวเล็กนะครับคนคนสูงร้อยแปดเท่าไหร่เนอะ อ่าคนสูงร้อยแปดสิบสองนะครับ คนสูงกว่าวัวธรรมดานะครับแต่เจ้าเนื้อมากครับ เนี่ยครับใหญ่นะครับเห็นไหมครับโอ้โห ดูครับ กระดูกใหญ่มาก <coughs> จูงวนอีกสักรอบสิ นะโอ้จูงเป็นด้วย ดีดีดีเดินดีเดินประกวดได้อย่างนี้ อ่ะเกาให้มันจัดท่าดิ นี่นะครับ อันนี้น้องชายผมเองนะครับ ดูครับเนื้อตัวกระดูกใหญ่มากเอ้ยเอาขามึงเทียบกับขามันดิ <laughs> คนละไซส์กันเลยนะครับเท่าๆกันเลยนะครับขาใหญ่มากกระดูกใหญ่นะครับ ตะหนอกสวยตัวนี้เป็นวัวที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ หนังหนาย่นเลยนะครับ ลายแฟนตาซีนะครับแฟนตาซีทำยากมากนะครับทำยากกว่าสีแดงเข้มอีกนะครับใครที่บอกว่าวัวลายแบบนี้ ไม่มีมีคนนิยมนะครับลองดู เช็คได้นะครับบราห์มันเลือดร้อยนะครับถ้าลักษณะลายลายแบบนี้หายากทำยากมากนะครับผมไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆนะครับ แล้วเนื้อตัวแบบนี้ครับจะไปหาได้ที่ไหนนะครับ นะ ซึ่งถ้าท่านใดต้องการ แบ่งจริงๆก็ ทางฟาร์มไม่ต้องการยังต้องการไว้เก็บไว้พัฒนานะครับแต่ถ้าต้องการแบ่งจริงๆก็หลักเจ็ดหลักเนาะเนาะเนาะ <laughs> นะครับโคนหางใหญ่มากนะครับโคนหางใหญ่มากดูครับฝ่ามือผมเนี่ยฝ่ามือผมนึงอ่ะยังไม่เท่าเลยยังเหลืออีกอ่ะเนี่ยครับตรงกลางอย่างเงี้ยถึงจะเต็มเลยครับโคนหางแล้วเดี๋ยวดูผู้หางนะครับผู้หาง อันนี้ปลายหางอยู่นี่นะครับแล้วดูขนหางอยู่นี่นะครับ อันนี้โคนนะครับโคน โคนนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้อแขนข้อขานะครับเอาหางเลยเกาไป เกาหลังมันเออเกาเพียงคอนดูครับ กำครับอันนี้กำไม่หุ้มเลยนะครับ ดูครับ คอคอขาใหญ่มากครับ แล้วเนื้อหนังนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับหนังย่นหนาสวยงามเลยนะครับคลิปนี้ก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันโปรโมทออกไปเยอะๆให้หน่อยนะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ช่อง JGK จากว่าฟาร์มได้เห็นวัวดีๆวัวสวยๆพันธุกรรมดีๆนะครับอ่า แล้วก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยฝากติดตาม ฟาร์มวัว PTK แลนด์ด้วยนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศฟาร์มวัว PTK แลนด์นะครับเดี๋ยวจะให้ดูไปทีละตัวนะทีละตัวนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอให้ดู น้องซานต้าไปก่อน เลือดดึงไปอีกหน่อยนึงนะ เออให้ลำตัวตรงอาพ่อดันไว้เออ คนบ่เคยจับงัวก็จับปิ่นอยู่ได้ล่ะ เนี่ยครับดูบั้นท้ายเดี๋ยวผมไปจับดูบั้นท้ายให้ได้นะ ว่าบั้นท้ายใหญ่แค่ไหนดูนะพี่น้อง <laughs> มันไม่มีคนจับกล้องให้ผมนะครับบั้นท้ายใหญ่มาก บั้นท้ายใหญ่มากนะครับเนี่ยครับ ดูครับ กี่ฝ่ามือครับถึงจะเต็มบั้นท้ายนะครับ เนี่ยครับอันนี้จิ๋มเขานะครับ สวยนะครับ ถ้ามันตัวเล็กกว่านี้ผมมัดใส่รถกลับบ้านแล้วนะครับพี่น้อง โอเคเอาละ นี่ครับสวยนะครับ เดี๋ยวเราไปแล้วเนอะเราเอาไม้เก่ามันซื้อๆเนอะมันจะย่างไปใส่วะ
ฮะ บัวมามาถ่ายคลิปซื่อๆ
เนี่ยครับ เดี๋ยวให้เขายืนเองนะครับให้เขายืนเองดูโดยไม่ต้องจัดท่าเขาจะเป็นยังไง
จะไปตรงผมโคราชผมประกวดพระธาตุ
<coughs> ให้ดูรอบๆแล้วนะครับให้ดูรอบๆแล้ว อ่าโอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่อง JGK จาก็ฟาร์มให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝาก ติดตามฟาร์ม PTK แลนด์ด้วยนะครับถ้าท่านใดต้องการเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์ม PTK แลนด์ก็มาได้นะครับที่บ้านหนุกอำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาเบอร์โทรติดต่อครับ เอาเบอร์โทรติดต่อเขาอยากเข้ามาเยี่ยมชม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ เก้า แปด หก สี่ หกนะครับอ่าก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยวันนี้ก็ฝากติดตาม PTK แลนด์ด้วยนะครับในสนามอาจจะมีวัว PTK แลนด์เดินให้ชมนะครับอ่าก็วันนี้ก็สวัสดีครับ โอ้สวยมาก